รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ และความยากจนของประชาชน ในทุกมิติเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงมีคำสั่งจัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนลด ความเหลื่อมล้ำ และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างเป็นรูปธรรม และยั่งยืนในทุกพื้นที่
สวัสดีครับ ผมนันทวัฒน์ทองช่วงในอำเภอบ่อทอง สำหรับอำเภอบ่อทองได้มีโครงการก่อตั้งกองทุนแก้จนคนบ่อทองไม่ทิ้งกัน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับกลุ่มคนเปราะบางผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอบ่อทอง โดยในรอบปีที่ผ่านมา กองทุนดังกล่าว ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ผู้นำทางศาสนา ลงพื้นที่ช่วยเหลือ กลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้ผู้ติดเตียง โดยมีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน และลงพื้นที่ซ่อมแซม บ้าน ห้องน้ำ ให้กับผู้ยากไร้จำนวน สิบ ครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมกลุ่มอาชีพ อาทิเช่น กลุ่มผ้าบาติก กลุ่มอีโคปรินติ้ง กลุ่มหอยเชอรี่สีทอง เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ เสริมคุณภาพชีวิตให้กับคนในอำเภอบ่อทอง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความสำเร็จในการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ถือเป็นหนึ่งในแนวทางที่มีความสำคัญ โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับการเผยแพร่ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงมุ่งเน้นสร้างความมั่นคงและยั่งยืนในชีวิตและสังคม เมื่อยึดหลักปรัชญานี้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต จึงทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งในระดับบุคคล ชุมชน และประเทศ สังคมไทยจะมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว ขจัดความยากจนได้ และพัฒนาคนในทุกช่วงวัย ให้มีศักยภาพในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น
ครับสวัสดีครับผมสิบเอกอภินพมังกรแก้วพนักงานอำเภอบ่อทอง สำหรับการดำเนินงานผลสำเร็จของการกระจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ของอำเภอบ่อทองนะครับการดำเนินงานเนี่ยเราดำเนินการแบบการมีส่วนร่วมเป็นแบบภาคีการพัฒนา ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราดำเนินการโดยใช้ข้อมูลของทุกหน่วยงานนะครับในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลครัวเรือนเปราะบาง ข้อมูลครัวเรือนยากจน ข้อมูลที่ได้จากผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับสำหรับ ข้อมูลที่สำนักงานพัฒนาชุมชนนำมาใช้ในการแก้ปัญหาความยากจนของอำเภอบ่อทองนะครับเราก็ใช้ข้อมูลจากครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปท และครัวเรือนตกเกณฑ์ ห้า มิติจาก ที พี แมป ตลอดจนข้อมูลของไทย คิว เอ็ม นะครับ ก็เอามารวมกันในการสำรวจ ในการลงพื้นที่ในการแก้ปัญหาต่อไป ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ยังอีกด้านนึงคือเรื่องการส่งเสริมอาชีพนะครับ ก็เราใช้โครงการแก้จนคนบ่อทองไม่ทิ้งกันเนี่ยสนับสนุนเรื่องการส่งเสริมอาชีพ ก็ส่งเสริมอาชีพหลายๆอาชีพที่เราดำเนินการนะครับ ไม่ว่าครัวเรือนที่ยากจนครัวเรือนเปราะบางเนี่ยอยากประกอบอาชีพอะไร ก็จะดำเนินการช่วยเหลือไปตามความต้องการของครัวเรือนนะครับ แล้วก็ยังมีการช่วยเหลือครัวเรือนที่ ได้รับผลกระทบ จากอุทกภัย วาตภัยนะครับ หรือครัวเรือนยากจนที่ไม่มีฝาบ้านไม่มีห้องน้ำ ตรงนี้เราใช้เงินกองทุนแก้จนคนบ่อทองไม่ทิ้งกันเนี่ยช่วยดำเนินการครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยเราได้รับจากผู้นำชุมชน ในฐานะที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ่อทองเนี่ยเป็นฝ่ายเลขาในการดำเนินงาน ซึ่งกองทุนเนี่ยเราไม่ได้ใช้เฉพาะเรื่องแก้จนนะครับ เราบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการแก้ปัญหาความยากจนของอำเภอบ่อทองเนี่ยเห็นเป็นที่ประจักษ์นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมณฑาทิพย์กอเซม คณะกรรมการกาชาดอำเภอบ่อทอง และที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี มีบทบาทในการช่วยเหลือขจัดความยากจน และ พัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน โดยการ สำรวจลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประสานภาคีเครือข่าย หาทางแก้ไข และลงพื้นที่ช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ร่วมลงพื้นที่มอบถุงยังชีพแก่ครัวเรือนยากจน และกลุ่มเปราะบาง ร่วมมอบ บ้านกาชาดร่วมใจ มอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ร่วมช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นอัคคีภัยและโควิด ร่วมมอบทุนการศึกษาและสิ่งของแก่นักเรียน เพื่อสร้างสังคมที่มีความยั่งยืน และ มีคุณภาพชีวิตที่มั่นคงในระยะยาว